สวัสดีจ้า ยายทิพย์มาแล้ว ยายทิพย์พาเข้ามาเก็บผักจ้า เข้ามาเก็บผักในสวนครัวเด้อพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกจ้าทุกคน เมื่อคืนฝนตก ฝนตกน้ำเต็มถังอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ น้ำฝนเด้อจ้า น้ำฝน ตกแฮงแฮง ต้นไม้ได้ฝนก็เขียวชอุ่ม ยายทิพย์จะมาเก็บผักจ้า ตรงนี้นะคะ ผักกะเพราค่ะ ผักกะเพราแดงจ้า เอาไปประกอบทำประกอบอาหารได้จ้าเด้อนี่ ยอดกะเพรา ภาษาไทยเพิ่นเรียกใบกะเพราจ้า บ้านยายทิพย์เรียก ผักนางตู่ไทย ผักตู่ไทยพะนะ พ่อแม่พาเอิ้นมาตั้งแต่สมัยใดเนาะจ้ะ ผักตู่ไทย มีกลิ่นหอมจ้า รสชาติสิออกเผ็ดๆ ประกอบอาหาร ทุกคนก็สิรู้จักคือกันเนาะจ้า ใบกะเพราเนาะ ใบกะเพราแดงนี่ดีเด้จ้ะ กลิ่นเพิ่นก็หอม รสชาติเพิ่นก็ดีคือกัน ใบกะเพราขับลมในกระเพาะนะคะ เอาไปผัดกะเพราไปใส่ต้มยำก็อร่อยคือกันเด้อจ้าเด้อ ยอดงามๆจ้ะ เก็บผักไปเฮ็ดอาหารกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณจ้า ไปก่อนนะคะ เก็บผักกะเพราไปทำอาหารจ้า